สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาไปดู ด่านศุลกากรบึงกาฬนะครับ และก็บริเวณที่ ก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ เชื่อมกับ แขวงบอลิคำไซนะครับ เมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซ สปป.ลาวนะครับ เนี่ยนะครับเราก็เดินทาง มุ่งหน้าไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ มาจากทางจังหวัดหนองคายนะครับ อีกแปดกิโลเมตรถึงบึงกาฬนะครับ ก็มีทางเลี้ยวเข้ามานะครับ มีป้ายบอกนะครับ เป็นป้ายบอกว่าด่านศุลกากรนะครับ ก็อีกสองกิโลเมตรนะครับ อีกสองกิโลเมตรก็จะถึงด่านศุลกากร ก็มีถนนอย่างที่เห็นนะครับ ก็มีเส้นทางเข้ามาอีกนะครับ เส้นทางอีกเส้นหนึ่ง ออกมาจากเมืองบึงกาฬนะครับ ออกมาจากเมืองบึงกาฬ ก็ลัดเลาะ ริมแม่น้ำโขงมานะครับ แต่ตรงนี้ เป็นทางลัดเข้าไปก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าไป ในตัวจังหวัดบึงกาฬอีกแปดกิโลเมตรก็จะถึงบึงกาฬ ก็จะมีทาง เลี้ยวมา ที่ด่านศุลกากร แล้วก็จะเป็นบริเวณที่ก่อสร้างสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ สำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า ก็จาก จังหวัดบึงกาฬ ถึงเมือง บอลิคำไซ สปป.ลาวนะครับ เมืองปากซันนะครับ โดยก็ได้เริ่มก่อสร้างโครง โครงการก่อสร้างสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ แล้วในส่วนของเนื้องานที่ใช้งบประมาณของรัฐบาลไทย แบ่ง สร้างเป็นสามสัญญารวม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ก็ประกอบด้วย งานถนนฝั่งไทย ก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองบึงกาฬ ระยะทาง เก้าจุดสี่ กิโลเมตร เป็นทางแนวใหม่ ขนาด สี่ ช่องทางจราจร วงเงิน แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ก็มี บริษัทบัญชากิจเป็นผู้ก่อสร้าง เริ่มสัญญาวันที่ สามสิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นสุดสัญญาวันที่ สิบหก ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็มีงานอันที่สองก็คืองาน ด่านฝั่งไทยรวมถนน เป็นงานก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองบึงกาฬ ระยะทาง สองจุดหกแปดสาม กิโลเมตร และงานก่อสร้างอาคารด่านพรมแดนฝั่งไทย วงเงิน แปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ปัจจุบันเซ็นสัญญาแล้วนะครับ มีบริษัทเทิดไทยแอนโค เป็น ผู้ก่อสร้างเริ่มสัญญาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นสุดสัญญาวันที่ สิบสาม มีนาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก และ สาม งานสะพานข้ามแม่น้ำโขงฝั่งไทย และงานปรับปรุงลานอเนกประสงค์ใต้สะพานวงเงิน เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท มีบริษัทนภาก่อสร้างเป็นผู้เสนอราคาต่ำสุด ทั้งโครงการใช้เงินสร้าง สามพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านล้านบาทนะครับ เป็นงบประมาณรัฐบาลไทยลงทุน สองพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท ส่วนสปป.ลาวใช้เงินกู้จากสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าองค์การมหาชน หรือเนด้า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท มีระยะทางรวม สิบหกจุดหนึ่งแปด กิโลเมตรนะครับ แยกเป็นงานฝั่งไทย สิบสอง กิโลเมตร และฝั่งลาว สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ด่านศุลกากรตัวนี้ก็เป็นจะเป็นจุดตรวจสอบสินค้านะครับ ก่อนจะถึงด่านศุลกากรนะครับ เราก็จะไปดูนะครับ แถวนี้นะครับที่จะเป็นต่อไปก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ เราก็ต่อไปก็จะมาสะดวกตรงนี้อีกนะครับ เป็นทางเชื่อมกันนะครับ ไปสปป.ลาวนะครับ เมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซนะครับ ต่อไปก็จะง่ายสะดวก ที่บึงกาฬก็จะเป็นจุดที่ห้านะครับ ที่จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ และที่จังหวัดอุบลอีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็เตรียมจะก่อสร้างแล้วนะครับ ต่อไปก็ง่ายสะดวกนะครับ ที่จะเดินทาง การค้าการขายก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ